หมดปีแรกนะหมดปีแรกพอเข้าปีที่ 2 กับปีที่ 3 ให้ 2 ปีเลย ปีที่ 2 ปีที่ 3 เป็นปีที่เราจะต้องเริ่มลงไปในรายละเอียด ลงไปเชิงลึก เหมือนกับตอนเราเรียนมหาลัยปี 2 ปี 3 ที่เราจะต้องเริ่มมี major ของเราอะว่าเราเรียนเอกอะไรอะนึกออกไหมคะเหมือนเลยเหมือนเลย เราจะต้องลงไปในรายละเอียดว่าเราจะศึกษาอะไรในเชิงลึก ปีที่ 2 ในรายละเอียด มันจะต้องเริ่มสร้างวินัยให้ตัวเอง ต้องเริ่มสร้างกฎสร้างเกณฑ์ให้ตัวเอง สร้างวินัยให้ตัวเอง อาชีพ full time เป็นหนึ่งอาชีพที่ต้องมีวินัยสูงมาก แล้วตอนเราเข้ามาใหม่ๆ เราจะยังนึกไม่ออกว่าอะไรคือวินัยที่เทรดเดอร์ที่จะเทรดได้อย่างเป็นอาชีพต้องทำยกตัวอย่างเช่น ตอนกูเข้ามาใหม่ๆ กูก็จะมีกฎของการจะต้องอยู่ที่หน้าจอก่อนเวลา9โมงครึ่งหรือ9โมง นึกออกไหมคะ อันนี้คือหนึ่งกฎ ก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนคือกฎของกูคือกูจะต้องทำการบ้านของการเทรดวันพรุ่งนี้ทุกตอนกลางคืนทำทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ไม่ทำทำทุกวันนึกออกไหมคะแล้วแรก ๆของการเข้ามาฝึกทำ routine อะฝึกการมีวินัยมันจะยากนิดนึงเพราะว่ามันจะเหนื่อยมันจะขี้เกียจมันจะฝืนอะนึกออกไหมคะแต่ว่าสิ่งนี้คือกฎเกณฑ์ที่เราจะต้องทำถ้าเราจะเทรดอย่างเป็นมืออาชีพ เราจะต้องฝึกคิดฝึกวางแผน ฝึกตัดสินใจ คิดวางแผนตัดสินใจ คิดวางแผนตัดสินใจ คิดวางแผนตัดสินใจนึกออกไหมและแรกๆ เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร มันจะทำให้ถ้าเราไม่ได้คิดไว้แล้วอะเมื่อวานอะพอมาที่หน้างานอะมันจะคิดไม่ทัน แล้วมันก็จะมีอารมณ์เข้ามาแทรกด้วยคือตื่นเต้น แล้วก็กลัวใจสั่นนึกออกปะมาแทรก แล้วคิดดูความคิดอยู่ตรงนี้ อารมณ์อยู่ตรงนี้ สมมติเราไม่ได้เตรียมแผนมาเลยใช่ปะแต่มีอารมณ์มาแทรกตลอด ก็เละอะนึกออกปะก็เละก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าอย่างปีแรกๆกูก็จะมีสมุดเล่ม แล้วก็ในเนื้อหาของเล่มไม่มีอะไรเลย นอกจากวันที่แล้วก็เขียนแผนว่าถ้าพรุ่งนี้ตลาดเกิดอย่างนี้เราจะทำอะไร การที่เราทำสิ่งนี้เราจะ stop loss ตรงไหน การเข้าตรงนี้เราจะ take profit ตรงไหน เขียนทุกวัน แล้วก็เขียนไว้จากการวางแผนบนกราฟอะนึกออกไหมคะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่กุ๊กทำตอนนี้ด้วยก็คือเขียนลงไปที่หน้าเพจว่าตอนนี้แผนของสินทรัพย์นี้นี้เป็นยังไงนึกออกไหมคะเหมือนกันเลย และอย่างมากนะเล่มนั้นจะตั้งอยู่ที่โต๊ะแล้วตอนเราเทรดอะเกิดอะไรขึ้นบางทีเราจะโน้ตลงไปว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนึกออกไหมคะเพื่ออะไรเพื่อเอาไอ้สิ่งนั้นไปจดอีกทีหนึ่งตอนเย็น ดังนั้นปีที่ 2 กับปีที่ 3 จะเป็นปีที่เราจะต้องสร้างกฎให้ตัวเอง สร้างวินัยให้ตัวเองทำเป็น routine อย่างที่เคยเล่าไปไลฟ์ก่อนๆก็คือ เวลาเราจะเชี่ยวชาญอะมันเกิดจากการที่เราทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำอย่างเดียวไม่พอนะจะต้องเจอหน้างาน แล้วก็เก็บประสบการณ์จากหน้างานนึกภาพออกไหมดังนั้น ปีที่2ยังไม่ว่ากันถึงหน้างาน เราจะแค่เอาวินัยมาครอบเราใช่ปะกับเอาสิ่งที่เราอะเรียนรู้มาทำตาม ทีนี้กูก็เราจะลงรายละเอียดในเรื่องถัดไปที่ปีที่ 2 และปีที่ 3 เราจะเจอก็คือว่านอกจากเรื่องการฝึกวางแผนตอนกลางคืนหนึ่งใช่ปะแล้วก็2คือเราจะต้องเหมือนมาอยู่ที่หน้าจอ on time อะซึ่งสิ่งนี้มันเป็นเหมือนสิ่งที่แบบมันง่ายๆอะครูปุ๊บแต่เชื่อเถอะเราลองไปเป็นเทรดเดอร์ที่เราต้องเทรดทุกวันดิบางทีเราจะอยากทำตามอารมณ์อะเช่น ตลาด TFEX เปิด 9:45 ใช่ปะ9:43.5อย่างเงี้ยนึกออกปะเราอยากจะทำอะไรมันไม่มีใครมานั่งห้ามเราว่าเราห้ามทำเวลานี้แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้นึกออกไหมคะแล้วกูก็ผ่านในสิ่งพวกนี้มาคือบางทีเราก็มีไออารมณ์พวกนี้ที่แบบอยากจะไปเดินซื้อของกินข้างล่างตอน 9:40 แล้วขึ้นมาก็ไม่ทันแล้วก็จังหวะนั้นเป็น breakout พอดีตอนเช้าอย่างเงี้ย พอมันเป็นอย่างนั้นทางแก้ของกุ๊กในตอน 2-3 ปีแรกคือกุ๊กเฝ้าจอตลอดเวลาเพราะว่าเราไม่อยากรู้สึกว่าเรา miss บางสิ่งบางอย่าง และเราไม่รู้ว่าจริงๆเรา miss หรือเปล่านึกออกไหมพอมันเป็นอย่างเงี้ยเราเลยใช้วิธีการเอา 100% ของเวลาที่มีที่ตลาดเปิดอยู่ที่หน้าจอกุ๊กใช้ตรงๆอย่างนั้นเลยกุ๊กใช้วิธีตรงๆแบบนั้นเลยนึกออกไหมคะเพราะว่าก็เป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนแบบไปสุดจริงจังนึกออกไหมทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้อีกคือพอเราเรียนมาแล้วใช่ป่ะเราเริ่มมีความรู้แล้วใช่ป่ะสิ่งที่เราจะต้องต่อสู้ในช่วง 2-3 ปีแรกคือเราจะต้องต่อสู้กับสัญชาตญาณตอนเราเข้ามาเทรดในตลาดหุ้นมันจะมีสัญชาตญาณของมนุษย์ที่เรารู้สึกต่อตลาดหุ้นอยู่และสัญชาตญาณเนี้ยเป็นสัญชาตญาณแมงเม่า กูบอกเลยเพราะว่ากูก็เป็นในอดีตแล้วกูเชื่อว่าทุกคนเป็นสัญชาตญาณแมงเม่าคือยกตัวอย่างเช่นสมมติเราเห็นตลาดกระโดดลงมาแรงๆเปิดมาตอนเช้าโดดลงเราจะอยากเข้าไปซื้อถ้าเราเห็นตลาดกระโดดขึ้นแรงๆลากขึ้นเราจะอยาก short นี่คือสัญชาตญาณที่มันเกาะติดมากับแมงเม่าแมงเม่าก็คือคนที่เข้าตลาดมาใหม่ๆไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะนึกออกไหมแล้วสัญชาตญาณพวกนี้มันคืออัตโนมัติอะมันคืออัตโนมัติที่มันเหมือนกับว่าสมมติเราไม่ได้ใช้อะไรควบคุมมันเลยอะแล้วมันเกิด action ที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดแบบนี้แบบอัตโนมัตินึกออกไหมทีนี้ตอนเราเข้ามาใหม่ๆเราต้องต่อสู้กับอันนี้สัญชาตญาณเนี่ยกับความรู้ที่เราได้รับมานึกภาพแล้วก็อีกอันนึงคือมีจริตของเราอีกอันนึงแต่ละคนก็จะมีสัญชาตญาณแมงเม่าความรู้ที่ได้รับมาแล้วก็ตัวตนของเราเป็นสามก้อนนึกออกปะเป็นสามก้อน ทีนี้เราต้องทำอะไรเราต้องทำยังไงให้สามก้อนเนี้ย ใครเป็น lead นึกออกปะ สามก้อนนี้ใครต้องเป็น lead คำตอบคือเราต้องเอาความรู้อะไปเป็น lead ปัญหาคือเราจะแยกสามก้อนอะไม่ออกนึกออกไหมคะมันจะรวมกันมันจะรวมอยู่ในหัวเราเป็นอันเดียวกัน นึกภาพออกปะ แล้วก่อเกิดเป็นการตัดสินใจ get ไหมอันนี้คือข้อลึกซึ้งแต่มันเป็นแบบนี้ ทีนี้ทำยังไงให้เราสามารถแยกสามอันนี้ออกจากกันได้ก็คือเราจะต้องมีองค์ความรู้ที่ชัดเจนอะว่าเราเรียนรู้อะไรมาแล้วการที่เราเรียนรู้มามันตัดสินใจยังไงนึกออกปะกับเราจะต้องมีการจดบันทึกออกมาในช่วงระยะเวลาการเทรดในแต่ละวันเพื่อให้เรารู้ว่าในสิ้นวันอะวันนั้นอะที่เราเทรดไปอะ เราเทรดจากความรู้ที่เราเรียนมาหรือเราเทรดจากอารมณ์หรือเราเทรดจากความโลภหรือเราเทรดจากความกลัวหรือเราไม่ได้ action เพราะว่าเรามือสั่นอยู่หรือเราไม่กล้ากดออเดอร์เพราะว่าเรากลัวนึกออกปะทีนี้ก็ยังไม่จบมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ว่าเรามีความรู้แล้วแล้วเราเอาความรู้นั้นมานะแล้วเราพยายามเอาสัญชาตญาณตามแล้วมันจะสำเร็จนะไม่ใช่เพราะอะไรการอยู่ในตลาดทุนตอนเราเรียนในปี1ปี2ปีที่3มันคือการเรียนทฤษฎีเหมือนกันเวลาเราเอาไปเทรดจริงมันคือการที่เราพยายามที่จะเอาสิ่งที่เราเรียนมาไปใช้เป็นอาชีพ มันทำให้อะไรมันทำให้เวลาเราไปเทรดจริงๆเนี่ยค่ะมันมีอะไรที่มันมากกว่าหลักการ ในทฤษฎี เวลาเราเทรดบนหน้างานอะเราจะเจออะไรอีกหลายอย่างเลย ที่ในทฤษฎีไม่ได้บอกและบอกไม่ได้นึกภาพออกไหมดังนั้นชีวิตจริงอะมันจะเกิดหลังจากปีที่ 3 ปีที่ 4 เพราะว่าพอเราไปเจอหน้างานเนี่ยเราจะต้องเก็บไอ้สิ่งที่เราเจอหน้างานนะมาปรับปรุงอีก เพราะว่าภายใต้การเทรดที่เป็นมืออาชีพ คนที่เป็นมืออาชีพทำอะ วินัยที่มันเป็น stop loss นะกับการพยายามยืนระยะให้อยู่เอาตัวรอดอะ คือ skill หลักที่มันติดอยู่ที่ตัว มันติดอยู่ที่ตัวเราอะและการที่เราจะมีสิ่งนี้ได้ มันจะต้องเกิดจากการที่เราฝึกมานึกออกไหมดังนั้น2-3ปีแรก สิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือศึกษามันอย่างต่อเนื่องหนึ่งดูกราฟมันอย่างต่อเนื่อง ดูวางแผนมันทุกวันทำให้ได้ มีวินัยให้ได้ วินัยในการอะไร stop loss ทำตามแผน วินัยในการไม่ overtrade ทำให้ได้นึกออกไหมคะ ซึ่งแบบมันจะมีภาวะของการอยากลองของอะในช่วง2-3ปีแรก เราจะรู้สึกว่าทำไม่ได้ใช่ไหมคนสอนบอกทำไม่ได้ใช่ไหมอยากจะทำมีอะไรปะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าพอร์ตโตขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นไง อยากเดี๋ยวทำให้ดูนึกออกไหมมันจะมีแบบนี้อยู่แล้วกุ๊กก็เป็นผู้หนึ่งที่มีเคยทำนึกออกไหมคะและผลลัพธ์ก็คือ <laughs> ผลลัพธ์ก็คือโดนไง คือเคยไปฟังบางคนเขาบอกว่าเราจะต้องเหมือนกำหนดปีมาเลยว่า เราให้เวลากับมันกี่ปี เช่น ให้เวลากับมัน2ปี แล้วถ้าเรายังไม่ได้ เราก็ควรจะออกไปทำอย่างอื่น เอาจริงๆนะ กูไม่เห็นด้วยกับคำนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่พอ ถ้าเราจะมาแค่2ปีแล้วเรารู้สึกว่าเราจะรอดเลยในตลาดหุ้นนะ ไม่ต้องเข้ามา เพราะว่ามันไม่พอหรอก เอาจริงๆปะ2ปีในตลาดทองคำหรือตลาดหุ้น เราเห็นว่าถ้าจับแค่นิดเดียวเอง อย่างเนี้ย สมมติใครเพิ่งเข้ามาทองคำไม่เกิน2ปีอะเราเห็นแต่ขาขึ้นนะเรายังไม่เห็นอย่างอื่นเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะยังไม่เห็นภาพอย่างอื่นเลยอะนอกเหนือจากที่มันขึ้นแรงนึกภาพออกปะแปลว่าความรู้สึกของกุ๊กอะสมมติเราจะแค่ fix เวลาเลยว่าเราให้เวลากับตลาดหุ้นเท่านี้ปี เช่น2ปีกุ๊กว่าไม่พอ ก็แปลว่าพอเราตอนเราเข้ามาใหม่ๆ เราจะมองโลกในแง่ดีใช่ไหมแต่พอเราอยู่ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มแบบเห็นความเป็นจริงอะเราจะเริ่มท้อแล้วเราจะเริ่มอยากออก แล้วเราก็จะคิดกลับไปกลับมาว่าเราจะเลิกดีหรือเราจะเลิกไม่เลิกดี ความรู้สึกของกูคือ เราอย่าไปจำกัดกรอบเราอะว่าเราต้องเวลาเนี้ยแต่ให้เราอะทำไปเรื่อยๆอะ ทำมันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่งมากเร่งก็พัก เหนื่อยก็พัก แล้วก็ศึกษาต่อ แล้วก็คือคล้ายๆกับว่าเอาเวลาเป็นพวกเรา เราต้องเอาเวลาเป็นพวกเราให้ได้ในตลาดทุน เราอย่าพยายามบีบให้มันสั้นลงอะเพราะว่ามันไม่มีทางลัดอะเส้นทางเนี้ยมันไม่มีทางลัดมันต้อง take time นิดนึง แต่ว่า take time ของแต่ละคนอาจจะมีคนที่ทำได้เร็วกว่า แบบที่กุ๊กเป็นก็ได้ นึกออกไหมจะมีคนทำแบบประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าก็ได้ ซึ่งแบบมันมีคนแบบนั้นจริงๆนะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากเทรดแบบมีหลักการโดยที่ไม่ต้องไปงมตลาดเอง ปัจจุบันกูมีเปิดสอนด้วยนะคะ ชื่อคอร์สออนไลน์ Future Course นะคะ เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่สนใจเทรดทองคำโลก BTC USD หรือ Bitcoin หรือว่าสนใจเทรดสินทรัพย์ต่างๆ ที่เป็นลักษณะของสินทรัพย์ Futures นะคะ พอเราเรียนจบไปแล้วเนี่ยเราสามารถเอาหลักการเนี่ยค่ะไปใช้เทรดสินทรัพย์ Futures ได้ทั้งหมดเลยค่ะ รายละเอียดการสอนมีอะไรบ้าง ก็กุ๊กจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องรู้ในการเทรด Futures นะคะ เหมาะสำหรับใครบ้าง เหมาะสำหรับได้ทั้งมือใหม่แล้วก็มือที่มีประสบการณ์มาบ้างแล้ว แต่ว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะไม่แนะนำสำหรับคนที่ใหม่มากแบบไม่รู้อะไรเลย ควรจะมีวิธีการในการใช้โปรแกรมกราฟมาแบบเบื้องต้นก็พอค่ะเพราะว่าจริงๆกุ๊กสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย พอเราเรียนจบเนี่ยค่ะ เราจะมีหลักยึดในการรู้จุดเข้าออก รู้ Money Management แล้วก็รู้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างหน้าเทรดที่จำเป็นทั้งหมดที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะรายละเอียดการสอนก็จะมีหนังสือให้แล้วก็มีห้องไลน์ด้วยนะคะจะมีอัปเดตตลาดอยู่ในห้องไลน์อยู่ทุกสัปดาห์ แล้วก็จะมีเพื่อนๆคอยแชร์เคสต่างๆ อยู่ในห้องไลน์ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ inbox เข้ามาได้ที่เพจแกะกราฟกับกุ๊กในเพจ Facebook นะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย